เรื่องของเทคโนโลยีนี่มันไปเร็วมากเลยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่ามันมีอยู่ปีหนึ่งที่หลายคนมองว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริง ๆ ปี 2026 ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมปีนี้ถึงสำคัญนัก
เอาละครับ ลองมาเริ่มกันที่คำถามจี๊ดๆคำถามหนึ่งเลย เทคโนโลยีที่บริษัทต่างๆ ใช้อยู่เนี่ยครับ ทุกวันนี้มันเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยให้เราไปข้างหน้า หรือมันกำลังจะกลายเป็นภาระที่คอยดึงเราไว้ข้างหลังกันแน่ โอ้โห คำถามนี้แหละครับที่เป็นแก่นของเรื่องทั้งหมดในวันนี้
งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ มาดูกันว่าทำไมปี 2026 ถึงถูกเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยน
ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องมาทำความรู้จักกับคำว่า Legacy System หรือระบบดั้งเดิมกันก่อน ให้นึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนกับรถคลาสสิกที่ยังวิ่งได้ดีอยู่ แต่มันกินน้ำมันเยอะ อะไหล่ก็หายาก และที่สำคัญเลยคือ มันเอาไปติดเทอร์โบหรือระบบไฟฟ้าแบบรถสมัยใหม่ไม่ได้ คือมันเป็นเทคโนโลยีเก่าที่องค์กรยังต้องใช้อยู่นะคะ แต่ปัญหาก็คือมันตามโลกยุค AI กับคลาวด์ไม่ทันแล้วค่ะ พูดง่ายๆเลย จากที่เคยเป็นของดีมีค่า ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นตัวถ่วงซะเอง
และนี่คือประเด็นสำคัญเลยครับ ผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทวิจัยยักษ์ใหญ่อย่าง Forrester กับ Gartner เนี่ยเขาพูดตรงกันเลยนะว่า ปี 2026 คือจุดพลิกผันของจริง คือเป็นจุดที่ค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงไอ้เจ้าระบบเก่านี้แหละ มันจะพุ่งทะลุแซงค่าใช้จ่ายในการสร้างระบบใหม่ไปเลย นั่นหมายความว่าอะไรครับ ก็หมายความว่าการฝืนใช้ของเก่าต่อไป มันไม่คุ้มค่าอีกแล้ว
แล้วไอ้ความไม่คุ้มค่าที่ว่าเนี่ยมันหนักหนาสาหัสขนาดไหน เรามาดูกันครับว่าต้นทุนของการที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันสูงแค่ไหน
ภาพนี้มันฟ้องชัดมากเลยครับ ลองดูสิครับ ในบางบริษัทเนี่ยงบ IT มี 100 บาท เชื่อไหมครับว่า 80 บาทหมดไปกับการดูแลรักษาระบบเก่าๆ ให้มันยังทำงานได้อยู่ แค่ให้มันรอดไปวันๆนะครับ แล้วเหลือเงินไปสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ไปสู้กับคู่แข่งแค่ 20 บาทเอง คิดดูสิครับว่ามันคือการเสียโอกาสทางธุรกิจไปมหาศาลขนาดไหน
แล้วตัวเลขเนี้ยโห ต้องบอกว่าน่าตกใจจริง ๆ ครับ เขาประเมินกันว่าหนี้ทางเทคนิค หรือ technical debt เนี่ย มันคือต้นทุนแฝงที่เรามองไม่เห็นจากการใช้ของเก่าๆ หรือแก้ปัญหาแบบปะผุไปวันๆเนี่ยนะครับ มันกำลังสร้างความเสียหายให้บริษัทใหญ่ๆ เนี่ย ปีละกว่า 370 ล้านดอลลาร์ โอ้โห มันมหาศาลมากนะคะ
โอเค นอกจากเรื่องเงินเงินทองทองที่น่าปวดหัวแล้วเนี่ย ไอ้การที่เรายังยึดติดกับระบบเก่าๆ มันยังสร้างปัญหาและความท้าทายที่หนักหนากว่านั้นอีกนะครับ เรามาดูกัน
แล้วอุปสรรคที่ว่าเนี่ยนะครับ มันมาเป็นแพ็ก3เลยครับ เหมือนเป็นกำแพง 3 ชั้นที่ขวางอนาคตขององค์กรไว้เลย อย่างแรกเลยคือ ช่องว่างในการขยายผล AI คือมีไอเดียแต่ทำจริงไม่ได้ 2 คือ ช่องโหว่ความปลอดภัยที่มันเพิ่มขึ้นแบบน่ากลัวมาก และสุดท้ายคือ การขาดแคลนคนเก่งๆ ที่จะมาดูแลระบบเก่าๆ พวกนี้ได้ ซึ่งแต่ละข้อนี่บอกเลยว่าเป็นเรื่องใหญ่ทั้งนั้นค่ะ ดูที่กราฟแท่งนี่สิครับ มันเห็นภาพชัดเลย แท่งสูงๆเนี่ยคือโครงการทดลองใช้ AI คือมีเยอะมาก แต่พอจะเอาไปใช้งานจริง กลับเหลือแท่งนิดเดียวเองครับ แค่ประมาณ 10-15%เท่านั้นที่ไปรอด ทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่าระบบเก่าเนี่ยแหละที่เป็นคอขวด มันประมวลผลข้อมูลมหาศาลแบบทันทีทันใดอย่างที่ AI ต้องการไม่ได้ ยังไม่หมดนะครับ ไอ้เจ้าระบบเก่าเนี่ย มันยังเป็นเหมือนเป้านิ่ง ให้แฮกเกอร์ยุคใหม่ที่ใช้ AI เป็นอาวุธ เข้ามาโจมตีได้ง่าย ๆ เลย แล้วที่น่ากังวลไปกว่านั้นอีกก็คือ คนที่จะมาดูแลหรือแก้ไขระบบพวกนี้ได้ ที่ต้องเขียนภาษาโปรแกรมเก่าๆ อย่าง COBOL เนี่ย ตอนนี้แทบจะหาตัวจับยากแล้วนะครับ นับวันยิ่งมีแต่จะน้อยลงๆ โอเค ฟังดูแล้วอาจจะท้อนะครับ ปัญหามันเยอะไปหมดเลย แต่ข่าวดีก็คือมันมีทางออกครับ และที่น่าสนใจมากๆก็คือ ทางออกดันมาจากเทคโนโลยีตัวเดียวกับที่สร้างปัญหานี่แหละครับ นั่นก็คือ AI สมัยก่อนนะครับ เวลาจะเปลี่ยนระบบทีหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบ Big Bang คือระเบิดของเก่าทิ้งแล้วสร้างใหม่หมดเลย ซึ่งมันเสี่ยงมากใช้เวลานานเป็นปีๆ แล้วก็กระทบกับงานไปหมด แต่เดี๋ยวนี้มันมีวิธีใหม่ที่ดีกว่าครับ คือการใช้ AI เข้ามาช่วยปรับปรุงระบบให้ทันสมัย มันไม่ใช่การรื้อทีเดียว แต่เป็นการค่อยๆทำไปทีละส่วนทีละส่วน มันเลยทั้งเร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ไม่ไปกวนการทำงานปกติด้วยค่ะ แล้วมันทำงานยังไงนะเหรอครับ กระบวนการที่เรียกว่า Agentic Modernization เนี่ย มันเข้าใจง่ายมากครับ ขั้นแรกเลยคือ เราส่ง AI ที่ฉลาดมากๆ เนี่ย เข้าไปสแกนโค้ดเก่าเป็นล้านๆบรรทัดเลย จากนั้น AI มันจะไปแกะตรรกะ หรือก็คือกฎเกณฑ์ทางธุรกิจที่ซ่อนอยู่ในโค้ดเก่าออกมา และสุดท้ายมันจะเขียนโค้ดทั้งหมดนั้นขึ้นมาใหม่เอี่ยม ด้วยภาษาโปรแกรมสมัยใหม่แบบอัตโนมัติเลยครับ แล้วข้อดีของมันคืออะไร คือการใช้ AI เนี่ยมันไม่ใช่แค่เท่ๆ นะครับ แต่มันให้ผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ เลย อย่างแรกคือโค้ดที่ AI เขียนเนี่ยเขาว่ากันว่ามันออกแบบได้ดีกว่าที่คนเขียนเองถึง 20%แล้วมันยังช่วยลดเวลาออกแอปพลิเคชันใหม่ๆ สู่ตลาดได้ถึง 65%เลยทีเดียว แถมยังทำให้โครงสร้างของระบบเนี่ยมันยืดหยุ่นเหมือนตัวต่อเลโก้ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้สบายๆ เลย ที่เล่ามาทั้งหมดนี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันในอนาคตนะครับ แต่มันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ และกำลังจะกลายเป็นคลื่นลูกใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบเลยทีเดียว เขาคาดการณ์กันนะครับว่าภายในปี 2030 เนี่ย ตลาดของการปรับปรุงระบบเก่าให้ทันสมัยทั่วโลก จะมีมูลค่าสูงถึง 56.87 พันล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้มันบอกชัดเลยครับว่า นี่ไม่ใช่แค่กระแสที่มาแล้วก็ไป แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่ใครก็ตามไม่ทัน อาจจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังเลยก็ได้ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันนะครับว่า ในยุคที่ AI กำลังจะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้ การมัวแต่มองไปข้างหลัง อาจจะเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดแล้วจริง ๆ หรือเปล่าครับ